สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดยืนใบเขียว หรือว่าแอดยืนบุญเลิศ ใบนี้เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวบนชุดสรุปของอาจารย์ อาจารย์สรุปมาให้เหลือ 4 ชุดครับ มี 12 14 82 แล้วก็ 84 12 14 82 แล้วก็ 84 ครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดยืนนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูล 3 ตัวบนชุดสรุป ชุดสรุป 3 ตัวบนของอาจารย์ ให้มาเป็นแนวทาง 8 ชุดด้วยกันนะครับ เหลือ 8 ชุดเนาะ แคปหน้าจอได้เรียงดูเอานะครับ ชอบชุดไหน ข้อมูลแนวทางของแอดยืนใบเขียวครับ วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดประเสริฐ เลขออกวันพฤหัสบดีเด้อครับ เลขชุด 2 ตัว ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมี 93 72 67 53 20 แล้วก็ 14 93 72 67 53 20 14 โชคดีครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดสวนแตงทุกท่าน สาวสวนแตงงวดที่ผ่านมาเข้าอยู่ครับ ตรงนี้ทุกท่านรูด 9 กับ 6 9 ก็ไปบน 6 ลงล่าง ในส่วนเลขชุด 2 ตัวของอาจารย์ก็มี 61 ทุกท่าน 61 เข้าล่างตรงๆเลยนะครับ แล้วก็มีอีก 1 ชุดครับ 99 เข้าโต๊ดบนเนาะ ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้เลยครับแนวทางของสาวสวนแตง งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 1/2 2567 ตรงนี้อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่ารูด 1 กับ 6 เลขชุดฝั่งทางซ้าย ก็มี 19 18 17 ตรงกลาง 82 ฝั่งทางขวามี 60 64 แล้วก็ 68 ด้านล่าง อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่าเน้น 6446 ครับ ตามนี้ทุกท่านแอดสวนแตง ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดมังกรทะยานฟ้า เลขเด่นของอาจารย์ได้4กับ5นะครับ ล่างเด่น4กับ5เลขชุด2ตัวก็อยู่ด้านล่างถัดลงมาครับ2แถวแถวละ6ชุด แคปหน้าจอเอานะครับ ใครตามแนวทางของอาจารย์ เอาข้อมูลล่างไปแล้วก็ข้อมูลบนของอาจารย์ไปด้วย ข้อมูลชุด3ตัวบนที่อาจารย์ให้มาก็ตามนั้นเลยทุกท่าน2แถวแถวละ6นะครับ 1/2 2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพงนะครับ แอดพงงวดที่ผ่านมาเลขเด่นมีเลข7นะครับที่เข้าขึ้นไปบน ในส่วนเลขชุดหลุดไปทุกท่าน ไม่มี979แล้วก็61นะครับ สองงวดหลังสุดเลขเด่นเข้าอยู่นะครับได้เรียงดูเอาเนาะทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 1/2 2567 เลขเด่นของอาจารย์ได้7กับ8ครับ เลขชุดก็อยู่ตรงกลางมีทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัว เม็ดเดียวอยู่ด้านล่างของอาจารย์ได้7กับ8นะครับ แนวทางของแอดพงใจดี ต่อมาจะเป็นแนวทางชุด2ตัวกระดาษขาวรูปแบบนี้ แนวทางของอาจารย์งวดที่ผ่านมากลับมาเข้าต่ออย่างสวยงามนะครับมี2ชุดทุกท่านที่เข้า79ไปบนตรงๆ61ลงล่างตรงๆนะครับหวยออก97961งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ จัดไปทุกท่าน 1/2 2567 ชุด2ตัวกระดาษขาวครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีท้ายรางวัลที่1ชุดโต๊ด1กุมภา67แคปหน้าจอแล้วก็ ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมเนาะ สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์หลุดไปครับ ถัดมาใครตามแนวทางรูปแบบนี้มาแล้วนะครับ ชุด3ตัวทุกท่านงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์เข้า3ตัวตรงๆเลยนะครับ ตรงนี้มี979ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับงวดก่อน งวดใหม่ได้มาแล้วทุกท่านก็คือใบฝั่งทางขวา แนวทางของแอดไผ่บรรเลงเลขนะครับ3ตัวตรงตามที่เห็นเลยทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับ ผมได้มาประมาณนี้เนาะ สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับ หลักร้อยได้7 8 9 10 7ตัวเดียวหน่วย6 7 8ข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์ตามนั้นเลยนะครับ แนวทางของแอดไผ่บรรเลงเลข 1/2 2567 แคปหน้าจอไปก่อนทุกท่าน ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดรวยรวยรับทรัพย์ค่ะ ใบส้มทุกท่าน รูปแบบนี้งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ ชอบ 6 เลขชุดก็มี 16 ทุกท่านที่เข้าลงไปล่างนะครับ เข้าเป็นตัวกลับหวยออก 61 ล่างเนาะ สถิติก็ตามนั้นเลยนะครับ 6 งวดหลังสุด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ 1 กุมภา 2567 อาจารย์ท่านนี้บอกว่า ผู้ใหญ่เหมาลอตเตอรี่จัดเต็มทุกท่าน เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมได้มาใบนี้มี 0818 2878 แล้วก็ 98 ไปกลับ แคปหน้าจอเอานะครับ 0818 2878 แล้วก็ 98 แนวทางรวยๆรับทรัพย์ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางรูปแบบนี้ครับ พื้นหลังสีเขียว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ เลขเด่นมีเลข 9 เลขชุดเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ มี 16 แล้วก็มี 97 ทุกท่าน งวดใหม่ใบนี้นะครับ สถิติ 3 งวดหลังสุดตามที่เห็นเลยครับ ไล่เรียงดูเอาเนาะ ถ้าชอบแนวทางทางเดินเลขของอาจารย์ 1 กุมภาพันธ์ 2567 อาจารย์ท่านนี้ให้เด่น 8 นะครับ เด่น 8 เลขชุด 3 ตัวของอาจารย์ท่านนี้ได้ 837 นะครับ 837 2 ตัวก็จะมี 83 87 37 89 แล้วก็ 85 83 87 37 89 แล้วก็ 85 ชอบแนวทางของอาจารย์สามารถเก็งได้หมดเลย แล้วก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางม้าเร็วทุกท่าน รูปแบบนี้ชุด 3 ตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ผมลงให้อยู่นะครับ แนวทางของอาจารย์ถ้าตัดเล่นก็จะมี 79 ทุกท่านเข้า 2 ตัวบนตรงๆ หลักร้อยของอาจารย์ท่านนี้ผิดไปนะครับ ประมาณนี้ครับ รูปแบบนี้งวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ที่ผมได้มาชุด 3 ตัวได้ 780 ทุกท่าน 780 ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดเลยนะครับ ตัดเล่นด้วยเนาะ 78 70 80 ประมาณนี้ครับ แนวทางม้าเร็ว ยังอยู่กันที่แนวทางม้าเร็วนะครับ รูปแบบนี้งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ คือใบฝั่งทางซ้ายเลขเด่นของอาจารย์ท่านนี้ได้ 9 นะครับ 9 ก็ไปบนเนาะทุกท่าน ส่วนชุด 2 ตัวที่อาจารย์ท่านนี้ให้มานั้นหลุดไปทุกท่านอาจารย์ให้ 94 มา งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 1 กุมภาพันธ์ 67 อาจารย์ให้เด่น 9 ทุกท่านข้อมูลใบนี้เลขชุดได้ 96 นะครับ 96 ใบเต็มทุกท่านใบเต็ม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรของอาจารย์ได้เลข 7 ก็ผ่านอยู่นะครับหวยออก 61 งวดใหม่มาแล้วนะครับ ใบฝั่งทางขวา 1 กุมภาพันธ์ 2567 เลขไม่น่ามาล่างของอาจารย์งวดใหม่ได้เลข 2 ทุกท่าน ได้เลข 2 ในแนวทางของแอดชนะพลนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ